สวัสดีครับผม Hoshi วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องสั้นๆไม่ยาว วันนี้ผมจะมาพูดถึงชานมไข่มุก ผมไม่ชอบกินชานมไข่มุกนะครับ จริงๆก็กินได้อะ <laughs> โอเค ผมจะลองดู เอานี่แหละ
อืมก็อร่อยดีนะ
โอเค วันก่อนผมได้ไปซื้อชาที่ร้านลุงคนหนึ่ง แต่ผมบอกลุงว่าไม่เอาไข่มุก เพราะว่าผมไม่ชอบกินไข่มุก ลุงครับ เอาชาไม่ใส่ไข่มุกครับ ลุงแกก็ตอบผมมาว่า ได้สิ จบเรื่องชาไข่มุก โอเคครับ เรื่องต่อมาที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือเรื่อง Skin RealPeach skin ที่ผมหมายถึงคือ skin Minecraft นะครับ ผมได้ไปหาในเน็ตมามันเป็นแบบนี้ครับ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมือนพี่พีทเลยอะแต่ผมก็ทำ skin ของผมด้วยนะครับ skin พี่พีทหน้าตามันเป็นแบบนี้ เป็นไงครับ เหมือนไหมครับ และนี่ โอเค จบ